ในวันที่ 28 เมษายน 2020 สำนักงานสภาคริสตจักรในประเทศไทยภาคที่ 4 แพร่ ได้ดำเนินการโครงการปันน้ำใจสู้ภัยโควิด-19 ได้จัดเตรียมของและแจกถุงยังชีพจำนวน 400 ถุง เพื่อแจกให้ตัวแทนแต่ละคริสตจักรในภาคที่ 4 แพร่ ได้นำไปมอบให้กับสมาชิกในคริสตจักรท้องถิ่น หมวดคริสเตียน ที่ได้รับผลกระทบจากภัยโควิด-19 เนื่องจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้สภาคริสตจักรในประเทศไทย คริสตจักรภาค และภารกิจมิชชั่นเกาหลีใต้ ได้แสดงความห่วงใยต่อผู้รับใช้ และสมาชิกคริสตจักร หมวดคริสเตียนศึกษาที่ได้รับผลกระทบเหล่านั้น ให้สามารถก้าวข้ามวิกฤตนี้ไปได้ ทีมข่าว CGNTV Thai News รายงาน